สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันหยุดวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคมนะคะ ทุกคนก็มาสรุปภาพรวมราคาทองคำสถานการณ์ราคาทองคำข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ภาพรวมราคาทองในประเทศตลอดทั้งสัปดาห์ปรับตัวขึ้นรวม 650 บาทต่อบาททองคำ และมีการทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครั้งใหม่นับตั้งแต่มีการประกาศราคาทองในประเทศที่บริเวณ 37,650 บาทต่อบาททองคำโดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของค่าเงินบาทที่อ่อนค่าแต่ระดับ 36 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ภาพรวมทองคำสปอตปรับตัวขึ้นแรงทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครั้งใหม่ที่บริเวณ 2,222 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ โดยได้รับแรงหนุนหลังธนาคารกลางสหรัฐเฟดส่งสัญญาณปรับลดอัตราดอกเบี้ย 3 ครั้งในปีนี้ อย่างไรก็ดีนะคะ ทองคำได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐหลังการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของสหรัฐและแรงเทขายทำกำไรหลังราคาพุ่งขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์สัปดาห์หน้า 25-29 มีนาคมมีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะตัวเลข GDP ไตรมาส 4/2023 ซึ่งเป็นประมาณการครั้งสุดท้ายและดัชนี PCE ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่เฟดให้ความสำคัญรวมทั้งติดตามการเปิดเผยยอดขายบ้านใหม่ประจำเดือนกุมภาพันธ์ความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก CB ประจำเดือนมีนาคมดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI เขตชิคาโกประจำเดือนมีนาคมดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจากรัฐมิชิแกนประจำเดือนมีนาคมจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์และติดตามการแถลงของนายเจโรมพาเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดและกรรมการเฟดหลายท่านแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 2,155 ดอลลาร์และ 2,140 ดอลลาร์และมีแนวรับถัดไปนะคะที่บริเวณ 2,130 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 2,175 ดอลลาร์และ 2,185 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 2,200 ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองประจำวันนี้นะคะซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์ไม่มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำจะใช้ราคาของวันเสาร์ที่ผ่านมาทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 37,250 บาทขายออก 37,350 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 36,581 บาท 8 สตางค์ขายออก 37,850 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันเสาร์และก็เป็นราคาของวันอาทิตย์นี้ด้วยนะคะ แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ต้องรอติดตามนะคะว่าสัปดาห์หน้านะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะพร้อมข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำและรายงานราคาทองคำในทุกวันยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ